สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนนะครับวิธีการ calibrate เครื่องชั่งนะครับ อุปกรณ์ในการ calibrate ก็จะมีลูกตุ่มน้ำหนักนะครับ ขนาด 20 กิโล 3 ลูกนะครับเป็น 60 กิโลนะครับ ก็เครื่องชั่งนะครับ นี้จะเป็นยี่ห้อของอดัมนะครับ รุ่นก็จะเป็นนะครับAE นะครับ 402 นะครับ 300 กิโลนะครับ 20 กรัมนะครับผม โอเคนะครับทีนี้เราก็จะมาเริ่ม calibrate กันเลยนะครับ วิธี calibrate นะครับให้เรา กดปุ่ม เปิดนะครับ ปุ่มนี้นะครับ แล้วกดปุ่ม zero 2 ครั้งนะครับ โอเคนะครับมันก็จะขึ้นคำว่า P มาให้นะครับ อันนี้มันจะให้ใส่ password นะครับ password ก็คือนะครับกดตัวนี้นะครับ PCS หรือลูกศรเลื่อนขึ้นนี้นะครับ เป็น 6 นะครับ นี่เป็น 0 นะครับ เป็น 0 นะครับ unit นี่ก็คือเลื่อนนะครับ อันนี้เปลี่ยนตำแหน่งนะครับ password มันก็จะเป็น 2006 นะครับ จากนั้น enter นะครับ enter คือปุ่มนี้นะครับ จะขึ้นคำว่า F1 แล้วก็ CAL นะครับ ก่อนอื่นให้ไปดูค่าอื่นก่อนก็ได้นะครับ F2 อันนี้คือ ค่า จุดทศนิยมของเครื่องชั่งครับหรือตำแหน่งนะครับ อันนี้ก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับนี่นะฮะ โอเคนะครับ เมื่อเสร็จก็ enter ไปนะครับ โอเค กดนี้อีกทีหนึ่งนะครับ จะเป็น F3 นะครับ F3 นี้ เป็นพิกัดของน้ำหนักของเครื่องชั่งนะครับ สามารถเลื่อนเปลี่ยนตำแหน่งได้นะครับ โอเคนะครับ อันนี้มัน 300 โลนะครับ ก็ถูกต้องแล้วนะครับ ก็กด Enter ไป อันนี้คือค่าความละเอียดของเครื่องชั่งนะครับ เขาตั้งไว้ที่ 2 เป็น 20 กรัมนะครับ ก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ โดยการกดปุ่ม PCS ปุ่มนี้นะครับ หรือลูกศรเลื่อนขึ้นนะครับ โอเคนะครับ Enter ก็มีการตั้งค่าอยู่ 3 อย่างนี้นะครับ งั้นก็ Enter ไปเรื่อยๆนะครับ โอเค มาถึงคำว่า cal นะครับ ให้ enter นะครับ เป็น F1 นะครับ แล้วกด enter นะครับ ขึ้น unload นะครับ อีกทีนึงนะครับ จะขึ้นครับ โอเคครับ มันก็จะให้ใส่ค่าน้ำหนักนะครับ ผมก็จะเลื่อนตำแหน่ง อันนี้ก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ มีลูกตุ้มที่ 60 ผมก็จะเลือก 60 นะครับ หรือใส่มากกว่านี้ก็ได้นะครับ ตามลูกตุ้มที่เรามีนะครับ เมื่อได้ค่าน้ำหนัก 60 แล้วนะครับ เราวางนะ โอเคนะครับ เมื่อเราวางลูกตุ้มเสร็จ ปุ่ม enter อีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ จะขึ้น LD2 นะครับ ตัวนี้จากนั้นให้เรามากดปุ่ม M บวกหรือ printer ตรงนี้นะครับ เพื่อตกลงนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ขึ้นคำนี้แปลว่า cal เสร็จแล้วนะครับ โอเคนะครับ จากนั้นก็ลองชั่งดูนะครับ โอเคครับ น้ำหนักมันก็จะตรงพอดีนะครับ ตามความละเอียดของเครื่องชั่งนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการ calibrate เครื่องชั่งนะครับ ยี่ห้อนะครับอดัมครับ รุ่น AE นะครับ 402 นะครับ 300 กิโล 20 กรัมนะครับ โอเคนะครับ ผมก็จะขอจบการ calibrate เครื่องชั่งตัวนี้นะครับ เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ผมสวัสดีครับ